ข้าพเจ้าขอน้อมกราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมเด็จองค์ปฐม พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระอรหันต์ขีณาสพบนชั้นพระนิพพานทุกๆพระองค์ อันมีองค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ องค์หลวงปู่ปานเป็นที่สุด กราบเรียนท่านอาจารย์ดอกเตอร์โรจน์และพระอริยะ ทุกท่าน ข้าพเจ้านางชลชญาพิมพารหัสพระอริยะ หกแปดขีดศูนย์หนึ่งขีดสี่ห้า เลขห้องฝึก เจ็ด สี่ศูนย์ทับหกหกขีดศูนย์สี่ขีดสามหนึ่งทับหกห้าขีดศูนย์เก้าขีดสองสอง ครูผู้ฝึกนายวัลลภหอมเสียง ครูพี่เลี้ยงนายทศธรรมบุรณพรสถิตข้าพเจ้าได้เข้าห้องฝึก วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ยกระดับจิตเป็นพระโสดาบัน วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระยะเวลาการฝึก สามสิบสี่ วัน ข้าพเจ้าได้รู้จักนิพพานชาตินี้ จากนางสาวชนันทิดาเพ็งสม รหัสพระอริยะ หกเจ็ดขีดหนึ่งหนึ่งขีดสามหก การฝึกของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าป่วยเป็นมะเร็งปอดเคยปฏิบัติธรรมมาบ้าง เริ่มฝึกครูแนะนำจับภาพพระเคารพพระรัตนตรัยรักษาศีล นึกถึงความตาย ช่วงแรกทำไม่ได้เลย เพราะศีลไม่ครบ อึดอัดฟุ้งซ่านไปหมด ส่งการบ้านตามความจริง ครูแนะนำ รักษาศีลก่อน นอน ค่อยๆวางกำลังจิตกำลังใจ แผ่บุญบ่อยๆ มันก็ยังอึดอัดฟุ้งตลอดเวลา ฟังคลิปองค์หลวงพ่อ ฟังคลิปท่านอาจารย์ดอกเตอร์โรจน์ ข้าพเจ้าเลยตัดสินใจขอองค์หลวงพ่อ ช่วยหักดิบเรื่องศีล รักษาศีลให้ครบ เอาจิตไปจดจ่อ อยู่ที่ศีล ระมัดระวังเรื่องศีลก่อน ทำทุกวันส่งการบ้าน ตามดู ทุกวันไม่ให้ศีลบกพร่อง ครูบอก เริ่มทำได้แล้ว พิจารณาอารมณ์ตัวเองทุกวัน ตื่นนอนขอหลวงพ่อ ให้ช่วย ให้ตัวข้าพเจ้ามีสติ ระมัดระวังเรื่องศีล จนทำได้ ครูเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลง ข้าพเจ้าเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวข้าพเจ้าเอง มันเบาสบายใจ ไม่เจ็บปวดกับโลก ลืมไปเลย ครูบอกเป็นเพราะข้าพเจ้า เอาจิตไปจดจ่ออยู่กับการปฏิบัติ เลยลืมเรื่องความเจ็บปวด ข้าพเจ้าได้ประกาศยกกำลังจิตกำลังใจ ขึ้นเป็นโสดาบัน ตื้นตันมาก มีความสุข ข้าพเจ้าร้องอ๋อ แบบไม่ลังเลสงสัยกับการฝึกปฏิบัติของข้าพเจ้าเลย เพราะทุกอย่างมันได้กับตัวข้าพเจ้าเองทั้งหมด ข้าพเจ้าเริ่มมีสติมีสมาธิ เริ่มจับอารมณ์ตัวเองได้และวางเฉยได้มาก ในระยะเวลาแค่ สามสิบสี่ วัน ข้าพเจ้าเหมือนมีความสุข ไม่ทุกข์ วางเฉยกับทุกเรื่อง ข้าพเจ้าขอกราบขอบคุณท่านอาจารย์ดอกเตอร์โลดและคณะครูทุกท่าน จากใจเจ้าค่ะ ที่จัดตั้งกลุ่มพระนิพพานชาตินี้เจ้าค่ะ